วันนี้ก็มาส่งแม่บ้านมาทำอาหาร เมนูลาบปลา เมนูลาบปลาลาบปลา
ลาบปลาหลุดนะคะ
ลาบปลารส
ลาบปลาหลุดลาบปลาหลุด ลาบปลาหลุด
ลอกเอาแต่เนื้อปลาแล้วก็สับแล้วก็มาโขลก มาตำนะครับ มันจะทำลาบ ได้ ทำภัตตาหารถวายหลวงปู่สุขยะโสธโล เมนู ลาบปลารส เคยได้ยินไหมพี่น้องลาบปลารส ลาบปลารสปลารส
พอมันปรุงน้ำโนนนั่นไม้ก่อน ล้างปรุงใส่ มันทาอยู่นี่อยู่นะ
ไปไหน
เนี่ยวางอยู่นี่
อ้าว
ตรงเอ้ย ส่งมาหั่นผักด้วยนะ
มีลูกมือมาช่วย <laughs> เจสมมาช่วยเป็นลูกมือ ไป หลวงปู่ยังไม่ลงมาครับยังอยู่กุฏิ มีญาติโยมมาอาบน้ำมนต์ ช่วงเช้าผ่านไปแล้ว ก็มา นำภัตตาหารมาถวาย รอนะครับเนาะรอแม่ครัวกำลังปรุงอาหารอีก โอ้ยหอมข้าวคั่วเนาะ
หั่นผักใส่เลยเต็มเลย
ทำกับข้าวทำอาหาร หลวงปู่สุขต้อง กับเตาถ่านเตาฟืนครับ ไม่ใช้เตาแก๊สไม่ใช้เตาไฟฟ้า กำลังปรุง
ผักในนี่ก็มีด้วยนะ ในถุงมันผักอะไรนะผักทะละเนนะก็มี
ลูกมือ โดนใส่เค็มหลายเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมยัง เพลินไปล่ะ กลัวเค็มถ้าเค็มมันแก้ยากเนาะ
จ้า
ถ้าจืดมันแก้ง่ายดอกเด้มันเพิ่มตัวไหนก็ได้
ไปแบบผม ลุงจะเปียกเมื่อวาน กินปลาทอด
เดี๋ยวจะปลาแม่ปลาทอดเข้ามา
จะเปียกว่า
เค็มจนขมเนี่ย
ที่เขา เออ
เค็มจนขม
ลดเกลือความมี่มา เขาซื้อมาถวาย
ใครจะรู้เดี๋ยวเนาะไปไอ้อ้วนมันจะตีหนู
อ้วน นิสัย
นี่วัดไป ไป นี่ ไป นี่เลย ไปเดี๋ยวค่อย
บอกยากเลยคุณผู้ชม อ้วนนั้นบอกยาก
อ้วน มา เลาะมากวนเขาเอง นั่นไปรอก่อน
ไปแล้ว เดี๋ยวเทียบเลยล่างเลยนี่เอา
ใส่ปลาปิ้งอุ่นเลยดิ
เออจังหมดเลย
ไอ้ปลาย่างพูดผิด
ให้เจสมถวายหลวงปู่ วันนี้ ผมพาหลานไปธุระคน เสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนนี้ลาบเสร็จแล้วลาบปลา รด ถวายหลวงปู่ เฮียยุทธหรือพี่ยงยุทธ
ขโมยขโมยขโมยและตรงก็ขโมยก่อนมึงแล้ว
เอามา
ไปถึงบ้านแล้ว
ถวายหลวงปู่
ผมเอาขอเด้อ
จ้า
สักนิดนึง
ไปเลย
เอาไว้ให้เธอนะ
3 โมง
จะได้กินข้าวเลยจ้า
9 โมงเช้านะครับเนาะหรือ3 โมงเช้าอะไรเอาหลวงปู่จะลงมา มาฉันภัตตาหารเนาะเช่นเดิมทุกวัน9 โมงกว่า วันนี้ ได้แค่ทำ ไม่ได้อยู่เสสัง <laughs> มีธุระ พาน้องสาวไปธุระ พอจะลง
สมดา โอ้ลูกตุ้มไม่คู่ เรียบร้อย แล้ว ไม่บอกหลวงพ่อดอกว่าไปธุระเดี๋ยวมานั่นพรุ่งนี้ที่ได้เจอกันเด้อ แล้วพงไปบอก
บอกยังไง ต้องบอกเจสมไปก็ได้นักสรุปอยู่ทำอาหารแล้ว บอกพาน้องสาวไปธุระ ครับสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยครับสบายดี
โอ้มาเสริมแล้วว่าที่มาโผล่เหลือง
ของกิน รับรู้ที่ไหนเนาะ
ก็นั่นไงต้นหมัน
มันเหลืองให้ดูก่อน
มาที่
ทำตอนไหนทำไม่ให้เรื่องมาไหนเจ้าของ
รักษา
มันใหญ่กว่าข้าวแดงเออมันเหลืองก็เอาได้
ทำกัน
อ๋อสลัดด้วยรักษาหุ่น
เดี๋ยวไปหานี่แหละอยู่วัดหลวงปู่
สลัดโล
อุ้ยอุ้ย น้องทำใส่กรอกหู มาตะโบเหรอวะถามมาตะไข่
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอุบล
มาเจิมรถ
อยู่ใกล้อุบลก็ไปให้กำลังใจเลยครับเด้อใครอยู่ใกล้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวจะแม่เขาไปหาจะไปดูของ
เมื่อคืนนี้101
นี่แหละเดี๋ยวจะไปเลยนี่
อะยะคือเก่า
เจิมเสร็จแล้ว
สกลนคร